นาทีนี้คงไม่มีเกมไหนที่กระแสร้อนแรงไปกว่าภาคต่อของพี่โล้นซ่าฆ่าทวยเทพกับลูกชายของเขา เครโทสและอเทรอัส กับการสานต่อเกมแอคชั่นชื่อก้องโลกอย่าง God of War ที่ภาคก่อนหน้าได้รับรางวัลสุดยอดเกมแห่งปี สองพันสิบแปด เปิดศักราชใหม่สานต่อเรื่องราวใน God of War Ragnarök ที่เพิ่งเปิดให้ชาว PlayStation ได้เล่นอย่างเป็นทางการเมื่อเที่ยงคืนของวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา แถมตัวเกมภาคนี้ยังมีซับไตเติลภาษาไทย ซึ่งถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างมากสำหรับเกมเมอร์ไทยอีกด้วย ตัวเกมจะเป็นยังไงบ้าง วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังในเล่นปุ๊บเล่าปั๊บ God of War Ragnarök ย้ำเตือนกันเช่นเคยว่าเล่นปุ๊บเล่าปั๊บไม่ใช่การรีวิวเกมนะครับ เป็นเพียงคอนเทนต์ที่เล่าความประทับใจหลังเล่นในช่วงแรกของทีมงาน Game's On ว่ารู้สึกยังไงบ้างสำหรับ God of War Ragnarök คือเกมแอคชั่นผจญภัยที่เป็นภาคต่อของ God of War เมื่อปี สองพันสิบแปด ฉากเปิดเนื้อเรื่องตั้งแต่ช่วงต้น ก็ทำให้ขนลุกตื่นเต้นไปกับเรื่องราวที่ถูกถ่ายทอดออกมาได้เป็นอย่างดี แค่ชั่วโมงแรกเนื้อเรื่องก็โคตรของโคตรมันเลย โดย cutscene ที่นำเสนอยังคงใช้มุมกล้องที่เป็นเอกลักษณ์จากภาคที่แล้วอยู่ คือเป็นมุมกล้องข้ามหัวไหล่แบบ long take ไม่มีการ jump cut ตัดสลับไปมา เป็นจุดเด่นที่ยังคงนำมาใช้ในภาคนี้ และถ่ายทอดทุกเนื้อหาได้ออกมาดีอย่างเคย ส่วนในด้าน gameplay การควบคุม แผนที่ การเดินทาง puzzle ระบบอุปกรณ์สวมใส่ ระบบต่อสู้แทบทั้งหมด คือยกของภาคก่อนหน้ามาใช้เลย เริ่มเรื่องมาเคโทสก็จะมีทั้งขวาน ดาบโซ่ โล่และพลังของสปาร์ตันให้ใช้ตั้งแต่ต้น ส่วนน้องบอยของเราก็ยังคงมีธนูที่ใช้ในการช่วยเครโทสในการต่อสู้เหมือนเดิม ชุดเกราะก็มีให้ craft และอัปเกรดพร้อมใส่พลัง rune เสริมความแข็งแกร่งได้ puzzle ที่ผมเจอณตอนนี้ก็ยังคงเหมือนกับภาคก่อนหน้าไม่มีผิด ทุกๆอย่างยังคงคุ้นมือเหมือนเดิม แต่ในส่วนของระบบการต่อสู้มีการต่อยอดให้สามารถปรับแต่งทักษะแต่ละด้านได้มากขึ้น โดยเมื่อเราปลดล็อกความสามารถใหม่จะมีเงื่อนไขให้ใช้ท่า เมื่อใช้ครบเราจะสามารถอัปเกรดไปอีกขั้น เพื่อปลดล็อกความสามารถในการปรับแต่งเพิ่มทักษะได้ และหลังจากที่ได้ลองเล่นไป สาม ชั่วโมงนิดๆ ก็บอกได้แค่ว่ามันโคตรๆสนุกมาก สนุกจนผมแทบลืมกินข้าวเลย ทั้งเนื้อเรื่องที่น่าติดตาม ทั้งระบบเกมการเล่นที่ยังเพลิดเพลิน ทั้งระบบต่อสู้ที่ยังคงดุเดือดเหมือนเคย ทุกอย่างมันคือความตื่นเต้นเร้าใจ ตอนผมได้เล่น God of War เมื่อปี สองพันสิบแปด ก็คิดว่านี่คือที่สุดแล้วนะ แต่ครั้งนี้มันก็ยังสนุกมากขึ้นไปอีก แม้ระบบจะยังแทบเหมือนเดิม แต่เพราะของเดิมออกแบบมาดีนี่แหละ เลยไม่ต้องเปลี่ยนอะไรใหม่ และจุดที่ทำให้เราสนุกกับเกมภาคนี้ตั้งแต่เริ่มเกมเลยก็คือเนื้อเรื่องนี่แหละ และยิ่งมีซับไทยก็ยิ่งทำให้เข้าใจง่ายขึ้น ยิ่งเพิ่มความอินมากขึ้นไปอีกตรงส่วนของซับไทยมีปัญหานิดหน่อยในเรื่องของการตัดคำ หากเราใช้ขนาดตัวอักษรปกติจะไม่ค่อยพบปัญหาเท่าไหร่ แต่หากเราเพิ่มขนาดตัวอักษรจะมีบางคำที่ตัดคำแปลกๆทำให้อ่านยากอยู่บ้าง โดยรวมไม่ได้ส่งผลอะไรกับการเล่นมาก ส่วนกราฟิกก็อลังการงามตาสุดๆ ผมเล่นบน PlayStation ไฟว์ โดยเลือกโหมดเน้นความลื่นไหลของ frame rate ไม่ได้เน้นที่ความสวยงาม ก็ยังรู้สึกเลยว่านี่ภาพก็สวยมากแล้วนะ ยิ่งลองปรับเป็นโหมดเน้นกราฟิกก็ยิ่งสวยเข้าไปใหญ่ แต่ผมชอบลื่นๆแบบ หกสิบ เอฟ พี เอส มากกว่า เลยตั้งใจที่จะเล่นโหมดเน้นประสิทธิภาพเป็นหลักนี่แหละครับ ส่วนปัญหาที่เจอตอนนี้มีเรื่องของบั๊กที่ทำให้อาเทรอัสติดอยู่ตามซอกกำแพงทำให้เดิน quest ต่อไม่ได้ และมีฉากในภาพที่ผมเจอภาพกระพริบรัวๆอยู่ สองสาม ครั้ง แต่ปัญหาทั้งคู่หลังจากโหลด checkpoint ใหม่ก็ไม่เจอปัญหาอีกเลย โดยรวมนี่ก็ถือเป็นประสบการณ์การเล่น God of War Ragnarök ในช่วง สาม ชั่วโมงแรกของผม ที่นำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกัน หากผู้ชมท่านใดได้มีโอกาสเล่นเกมนี้แล้ว คิดเห็นยังไงกันบ้าง เกมสนุกหรือเปล่า คอมเมนต์บอกเล่ากันใต้คลิปได้นะครับ และฝากกดไลค์ กด sub กดกระดิ่ง เพื่อรอติดตามคอนเทนต์อื่นๆของพวกเรา Game's On กันด้วยนะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคอนเทนต์หน้า สวัสดีครับ